ปูไข่ พงศ์สิรี บรรลือวงศ์ครับ ปัจจุบันเป็นนักแสดงครับผม แล้วก็เป็นผู้ช่วยผู้กำกับครับผม ผมมีปัญหาสายตาสั้นตั้งแต่เด็กๆครับ ผมเป็นนักกีฬาทีมชาติมาก่อน ขี่ม้า รวมถึงไลฟ์สไตล์ส่วนตัวชอบเล่นกีฬาปะทะค่อนข้างเยอะ ที่มีปัญหาเกี่ยวกับ การ กะระยะตอนไปแข่งโอลิมปิกเนี้ย เวลาใส่แว่นขี่ไม่ได้ ก็ต้องใส่คอนแทคเลนส์พอใส่คอนแทคเลนส์เนี่ยมันก็จะทำให้ตาแห้งเหมือนคอนแทคจะหลุดเราก็ต้องหลับตาทั้งๆที่เรายังแข่งอยู่แล้วมันเป็นปัญหาของชีวิตมามาตั้งแต่เด็กๆ ก็เลยรู้สึกว่าโอ๊ยไม่ไหวแล้วอยากอยากจะทำให้มันดีขึ้นครับผม ทำไมเลือกทำที่ Laser Vision ใช่ไหมครับ เพราะว่าได้ยินชื่อของอาจารย์ทั้งหลายมานานแล้ว แล้วก็นักแสดงรุ่นพี่ที่เจอกันเนี่ยครับเขาก็มาทำที่นี่กันเป็นหลัก หลังทำตอนนี้ก็ดีครับใช้ชีวิตได้ปกติกีฬาต่างๆที่เคยเล่นในอดีตที่ไม่ได้จริงจังมากก็สามารถจริงจังมากขึ้นได้ เพราะว่าเราสามารถมองได้คมชัดขึ้น แล้วก็ การตอบสนองมันก็จะเร็วขึ้นด้วยครับผมจริงๆแล้วผมรู้สึกแทบจะเหมือนกับลืมตาแล้วแบบ อยู่ในโลกใบใหม่เลย เพราะว่าตั้งแต่เด็กๆมาจำได้ว่าอย่างแรกที่ตื่นมาก็คือจะต้องเห็นภาพเบลอๆแล้วก็ตามหาแว่นหรือไม่ก็ตามหากล่องคอนแทคเลนส์เนี่ยผมว่าความสบายตาระหว่างวันนะครับ คือตอนที่ใส่คอนแทคเลนส์ไม่ว่าจะมันจะเป็น รายวันหรืออะไรก็ตามแต่เนี่ยมันก็จะมีอาการเคืองตาตาแห้งเจ็บตาตลอด อันนี้แหละครับเป็นสิ่งที่ที่ผมรู้สึกว่ามันมันคุ้มค่าที่สุดคือ ความสบายแล้วก็ไม่ต้องกังวลไม่ต้องนึกถึงสิ่งพวกนี้ครับ ก็ต้องขอขอบคุณทาง Laser Vision นะครับที่ที่ ช่วยทำให้ผมมองชัด แล้วก็ ขอขอบคุณเกี่ยวกับคำปรึกษาเหมือนเหมือนมีพี่เลี้ยงอีกคนหนึ่งเลยครับ ซึ่งซึ่งผมว่ามันเป็นสิ่งที่ดีมากเลยครับ